รอบนี้ก็มาอยู่กันในห้อง GM ถึง Celestial นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสำรองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดจอผมมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็เลยส่งซ่อมอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าได้กลับมาแล้วเนี่ยก็จะรีบมาลุยกัปตันต่อให้ไวที่สุดเลยครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบดัน payload นะครับ แต่ว่าเราจะต้องยึด point ให้ได้ก่อนนะครับ มันถึงจะปลดล็อก payload ให้ เริ่มมาก็พยายามเข้าไปป่วนแนวหลังนะครับ เพื่อสร้าง space ให้ทีมเราดันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
By the eye of Agamotto!
ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยสวยครับ เราเสียกันไป2คนแล้วครับ ทำให้เราเสียเปรียบ นี่ผมก็เปิด ulti เพื่อยื้อเวลานะครับ รอให้เพื่อนเนี่ยที่ตายไปเนี่ยกลับมา regroup ได้ทันนะครับ เพราะถ้าเราตายกันหมดเนี่ยแล้วเราต้องกลับไป reset ใหม่อ่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้บุกเข้ามาสู้ในนี้ได้ง่ายๆครับ เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขามีบักกี้ที่สามารถคอยดึงเราเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อด้วย ซูนะครับ ที่เขาจะผลักเราหรือว่าดันเราเข้ามาอีก มันทำให้แบบว่าถ้าตัวไหนที่หลุดเดี่ยวเข้ามาเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยจังหวะนี้ที่ผมเลือกใช้ ulti เนี่ยก็ถือว่า เห็นผลได้ดีนะครับทำให้ทีมเนี่ยกลับมา regroup แล้วก็สามารถทำให้ยึด point นี้ไปได้เลยครับ ตอนที่ศัตรูยัง reset กลับมากันไม่หมดเนี่ยผมก็จะมาช่วยทีมดันรถก่อนนะครับ พอเขาเริ่มมากันแล้วผมก็จะเข้าไปเล่นข้างหลังเหมือนเดิมครับ ทำให้เขาเนี่ยแยกกัน ก็พอดีว่ามี Iron Fist นะครับที่ช่วย dive ด้วยเราเลยเล่นง่ายขึ้นครับ พอผมกับ Iron Fist เข้าไป dive เนี่ย เขาต้องถอยยาวๆเลยครับ Iron Fist เราเปิด ulti มา damage มันก็หนักด้วย แล้วก็มีผมเข้าไปล้วงช่วยอีก คือถ้า Iron Fist เข้าไปคนเดียวเนี่ยเขาอาจจะตายนะครับ แต่ว่าพอมีผมเข้าไปช่วยยืนแท้งช่วยเบี่ยงเบนความสนใจเนี่ย ทำให้เขาก็ต้องแบบว่า สนว่าจะเล็งตัวไหนก่อนดีนะครับ ทำให้มันก็ต้องแบบมีตัวแบ่งไปตี Iron Fist ด้วยแล้วก็แบ่งมาตีผมด้วยนะครับ แต่ตรงนี้เขาก็เสียทอไปแล้วเสียแท้งไปอีกตัวหนึ่งทำให้เขาด็อกเตอร์เนี่ยยืนยาก แต่ว่าตรงนี้บักกี้เขา ulti ดีครับ แล้วก็ผมวิ่งไปกันให้ทีมไม่ทัน เราก็เลยน่าจะต้อง reset กันใหม่ ตรงนี้ที่เขาดันมาลึกเนี่ยก็ถือว่าเขาทำถูกแล้วครับ ทำให้เราเนี่ย ต้องมีจังหวะถอยบ้าง แต่ไม่สามารถแบบว่าบุกเข้าไปได้อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เราก็เสีย ulti ซูไปแล้ว แต่ก็โชคดีนะครับที่แมกนีโตเราเนี่ย ulti เก็บไปได้2คน แล้วก็มี Iron Fist นะครับเก็บไปได้อีก2ทำให้ฝั่งนั้นเนี่ยเขาเหลือ support คนเดียวครับ ซึ่งแมนทิสมันก็ไม่ได้ฮิวแรงอยู่แล้วครับ มันต้องรอแบบว่า เวลาในการฮิวด้วยนะครับ
I'm a soldier. This is war.
Almost there. Don't turn back now.
จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าซูเราไม่ได้ ulti แล้วก็ทอเนี่ยเก็บ support เราไปได้เนี่ย เราอาจจะบุกมาถึงตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ
By the eye of Agamotto!
ตรงนี้ผมยังมี ulti อยู่นะครับ สามารถเล่นลึกได้ สามารถเล่นแทนเป็น support ได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนจะตายหรือว่าผมจะตายเนี่ย เปิดไปเลยครับ เพราะว่าเห็นว่า Moon Knight เราฆ่าได้คนหนึ่งแล้วงั้นเปิดไปก็ได้เปรียบอยู่ดี แล้วก็มี Iron Fist เข้ามาช่วย dive นะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ คือตานี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่า Iron Fist เนี่ยเขาเล่นดีมากนะครับจนแนวหลังเขาไม่ได้ยืนเล่นง่ายๆครับ ทำให้ตัว dive อย่างผมนะครับเล่นง่ายขึ้นเยอะมาก แล้วก็มี Magneto เนี่ยที่เป็นแท้งสำรอง หมายถึงว่าเป็นแท้งที่แบบคอยกันให้ทีมในเมื่อตอนที่ผมไม่อยู่นะครับ ผมก็จะเข้ามาเล่นกับ Iron Fist เนี่ยไม่ให้เขามากันลง payload ไม่ได้เลยนะครับ ไล่ Mantis ไปเรื่อยๆครับเขาจะตายแล้ว คือผมจะไม่ปล่อยให้เขา reset แน่นอนครับ ถ้าสมมติว่าเขาแบบตายทีละตัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบล้วงอย่างต่อเนื่องครับ ให้เขาแบบตายไปทีละตัวเรื่อยๆ จนแบบเขาไม่สามารถ reset แบบว่า regroup กันพร้อมพร้อมกัน 6 คนได้ครับตอนนี้ผมวิ่งมาช่วย Rocket ก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาอาจจะโดน Strange Burst ตายก็ได้นะครับ เมื่อกี้ แต่ว่าตรงนี้โชคดีครับที่มี beacon ของ Rocket นะครับ พอผมตายไปเนี่ยผมก็สามารถเกิดได้ ตรงนี้ทอเขาลึกเข้ามาก็ต้องเข้ามาช่วยลุมก่อน มี ulti ก็สามารถเล่นได้เลยครับ บักกี้เขาก็จะไม่ได้ยืนยิง support หรือว่า DPS เราหรือว่าแทงเรานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคอยไปป่วนบักกี้อยู่เนี่ย แต่ว่าเขา ulti ไปแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาไล่ support ก่อน มันอาจจะดูมึนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเล่นเต็นท์ที่ค่อนข้างไวนะครับ ผมจะไม่ให้ Rocket ยืนแบบยิงฮิวฟรีแน่นอนนะครับ แล้วก็จบไปราวแรกครับ มาดูราวที่2กันบ้างครับ ตอนนี้ก็สลับเป็นฝั่งกันนะครับ ที่ Iron Fist เขาไปเล่นลึกขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาจะได้มาล้วงตัวหลังได้ แล้วก็เขามี skill ที่สามารถ ออกได้ครับ เป็นตัวที่ mobility สูงนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดได้ง่าย ตรงนี้ทำให้เขาดันยากอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามี Spider Nest ของเพนนีนะครับ พร้อมกับกับดักด้วย ทำให้เขาแบบจะแบบวิ่งเข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ทำให้แนวหลังเขาแตกกันก่อนครับ ถ้าเกิดเขาจะบุกเข้ามาเนี่ย ทำให้เขาต้องถอยกลับมาช่วย support ตรงนี้ได้เปรียบแล้วก็เข้าไปลุยเลยครับ ดีครับที่เพื่อนยิงไอตัว sleep ของแมนทิสให้ไม่งั้นเนี่ยแมนทิสจังหวะนี้ก็อาจจะรอดนะครับ ผมว่าเขาเล่น3 heal เนี่ยมันเลยทำให้เขาบุกยากนะครับ มีบักกี้ที่เป็นตัว damage ตัวเดียว คือผมว่าถ้าเขาเปลี่ยน sup ตัวหนึ่งเนี่ยไปเป็นตัว flank หรือว่าอะไรแบบนี้เขาอาจจะเข้าได้ง่ายกว่านี้นะครับ เพราะเราไม่มีนามอด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนฝั่งนู้นเขาจะได้เปรียบ นี่ก็ผมก็สองจิตสองใจนะครับว่า แหมจะเข้าไปแตะ point ดีไหมแต่ว่าเหมือนว่าทีมจะมา regroup ไม่ทันครับ
Stop that vehicle in its tracks.
แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือไม่ให้เขาพยายามดันมาได้ไกลนะครับ ก็เลยจะเข้ามาเล่นแบบแถวๆเนี้ย แล้วก็ออก เนี่ยแล้วก็มี Iron Fist เนี่ยครับช่วยเข้าไปล้วงด้วย คือถ้าผมปล่อยให้ Iron Fist เล่นคนเดียวเนี่ยเขาอาจจะ ตายไวกว่านี้นะครับ
We're in this together. You don't have enchanted fist cap? Turn back at once. That's the boost. Take this! Fall back and regroup.
พอเขาเริ่มเสียไปทีละตัว มันก็เริ่มบุกยากแล้ว พอเราเสีย Iron Fist ไปเนี่ย เราก็ต้องถอยกลับมานิดนึงครับ เพราะว่าเราเล่นอยู่หน้าบ้านเขา เขาสามารถมา regroup ได้ไวกว่า ว่านี่ครับซูซานเขาก็ตายไป แล้วตรงนี้ผมมี ulti อยู่ ผมเลยจะ ulti เพื่อถ่วงเวลาให้ Iron Fist เนี่ยกลับมา regroup ได้ทันนะครับ เกมนี้ผมก็จะไม่เน้นฆ่านะครับ แล้วก็ให้ Iron Fist เนี่ยเป็นคนจัดการ
By the eye of Agamotto!
มี Punisher ulti ก็พยายามเข้าหาตัวแล้วก็บล็อกเลยครับ ผมจะคอยกระโดดไปเรื่อยๆนะครับทำให้บักกี้เขาเนี่ยยิงได้ยากมากขึ้นนะครับ ไม่ทำให้เราเป็น target แบบว่าเอายิงง่ายๆ Iron Fist เรา ulti ผมก็ต้องวิ่งเข้ามาเพื่อแบบเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูนะครับไม่ให้เขาเล็งไปที่ Iron Fist คนเดียวไม่งั้นเนี่ย ก็อาจจะโดน Burst Damage ตายได้นะครับ
Only 60 seconds left. Double KO!
This is real firepower! I've broken the beacon.
นี่เปิด ulti เพราะผมเห็นว่าบักกี้เขาเนี่ย ulti ไป คือถ้าเกิดมีใครตายเนี่ยเขาจะได้วิ่งกลับมาตรงนี้ครับ แล้วก็ให้คนที่เราเสียไปเนี่ยมารอ regroup ได้ทัน นี้ก็คือไม่รู้ว่าผมทำไปทำไมนะเหมือนเคยเห็นคลิปกัปตันเนี่ยเขาวิ่งวนตอน Punisher เขาตั้งป้อมแล้วก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับตอนนั้น
They've made it halfway! Stop them!
Another shield. Thanks. You're not thinking straight.
แล้วก็มา contest payload ตรงระหว่างรอเพื่อนมา เขามีแค่ support กัน2คนอะที่อยู่ตรง payload ผมก็เลยแบบ ไม่ต้องกลัวตายมาก เขาไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ ตรงนี้เราก็เสียไป2-3คนแล้วนะครับเราเสียไป4คนเลยแหละ จริงๆอ่ะคือถ้าผมตายไปด้วยคนหนึ่งเนี่ย เขาน่าจะยึด point นั้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะแอบนะครับแล้วก็รอไปแตะ point ก่อนที่เขาจะถึงแล้วก็รอให้เพื่อนมา regroup ให้ทันด้วยนะครับ ตรงนี้ผมมี ulti เนี่ยผมสามารถเล่นแทนเพื่อนรอก่อนได้เลย ผมก็จะวิ่งชนเขาไปเรื่อยๆครับ แล้วเพื่อนก็มาพอดีแล้วก็เก็บไปได้คนหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้เหมือนด็อกเตอร์เขาจะ ulti ไม่โดนนะครับ คือถ้าด็อกเตอร์เขา ulti โดนเนี่ยเราอาจจะเสีย point ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราได้เปรียบสุดๆแล้วครับ Iron Fist ไล่ต่อยแบบเจ็บหมดเลยครับ แล้วก็จบไปด้วยสกอร์3-1ครับ เป็นเกมที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับคนอื่นในทีมเนี่ยเล่นกันได้ดีมากๆเลยครับทำให้กัปตันในเกมนี้เล่นง่ายมากเลยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ